อะไรอะป๊อป
อ๋อเปล่านะคือ ผมปวดฉี่กระทันหันนะคุณเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งเปิดตานะเข้าใจปะ
โหพี่อะไรวะยังไม่เสร็จเลยกำลังมันเนี่ย
กูบอกว่าไงว่าให้สอดใส่อย่างเดียวห้ามจับห้ามจูบเมียกู
มันจะไปได้อารมณ์ได้ไงวะพี่แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จ
กูบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้เว้ยมึงเข้าใจปะ
ไม่ได้ก็ไม่เอาวะ จ่ายตังค์มา
ไปแล้วมึงก็รีบไสหัวไปจากบ้านกูเลยนะไป
ป๊อป เสร็จแล้วเหรอ ไปะเรามาต่อกันเถอะ
ซินคือ ผมว่า วันนี้เราพอแค่นี้เถอะนะ คือ ผมเหนื่อยอะแล้วก็ ผมไม่มีอารมณ์แล้ว
อ้าวเหรอ ไม่เป็นไรไปะเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน ป๊อปดูนี่สิเบบีตัวน้อยอ่ะน่ารักจังเลยเนาะ
นั่นน่ะดีน่ารักจริงๆด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นลูกของเราคงจะดีเนาะ
นั่นน่ะดิ แล้วเมื่อไหร่เราจะมีลูกด้วยกันน่ะซินน่ะอยากจะมีลูกสัก2 คนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งคิดดูสิคงจะ happy เนาะ
นั่นน่ะสิ แต่ผมว่า มีสัก12 คนก็น่าจะดีนะคุณ
จะบ้าเหรอจะเอาไปตั้งทีมฟุตบอลหรือไงฮะ
พูดแล้วเนี่ย ก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลย ผมว่า เรามาปั๊มลูกกันดีกว่านะ อืม เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ครับพี่ เมียพี่ยังแน่นเลย ถ้าพี่ไม่ติดครั้งหน้าเรียกผมมาอีกก็ได้นะ
อืม มึงจะไปไหนก็ไปเลยไป
มึงนั่นแหละที่ต้องไป
ซิน
พี่เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะครับ
ซินคุณฟังผมก่อนนะคือว่า
จะให้ฉันฟังอะไรอีก คุณนี่มันเลวยิ่งกว่าอะไรอีกนะ ตัวเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์ฉันรู้หมดทุกอย่างแล้วว่าคุณทำอะไรอ่ะคุณให้ผู้ชายคนอื่นมานอนกับฉันเนี่ยนะคุณคิดได้ไงคิดได้ไงฮะ
โอ๊ยหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นเพราะคุณอยากมีลูกไม่ใช่เหรอ ผมทำลูกให้คุณไม่ได้ เพราะผมเป็นหมัน คุณได้ยินไหมผมเป็นหมัน แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
นี่แกเป็นใครอ่ะ
จะเป็นใครก็ไม่สำคัญหรอก มาเป็นของพี่ซะดีๆ
อย่าเข้ามานะ
นี่มึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยเจ็บนะเว้ย
ยังจะมีหน้ามาถามอีก ไอ้หื่น ป๊อปคุณอยู่ไหนอะป๊อป
อย่าร้องไปเลย ก็ผัวพี่ จ้างให้ผมมามีอะไรกับพี่ ถ้าพี่ขัดขืนขึ้นมาแล้วก็ ผมก็อดได้เงินนะสิ
มันจ้างแกมาเท่าไหร่ฉันจะจ่ายเพิ่มให้เป็น2 เท่า
จริงเหรอพี่ เอาครับเอา
แล้วคุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ คุณให้ผู้ชายคนอื่นมานอนกับฉันเนี่ยนะกี่คนแล้วกี่ครั้ง คุณไม่สงสารฉันบ้างเลยเหรอ
ซิน คือ ผมขอโทษจริงๆนะคุณอย่าโกรธผมเลยนะ ผมแค่อยากให้คุณมีลูกแค่นั้นเองอ่ะ ผมไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยนะซิน
สมองคุณเนี่ยมันคิดได้แค่นี้เองเหรอ แล้วถ้าฉันติดโรคมาล่ะ คุณก็ติดด้วย
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนซิน เพราะผมไม่ได้เลือกคนที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามานอนกับคุณ
แล้วคนที่มันเป็นอ่ะมันจะบอกคุณไหมว่ามันเป็นอ่ะ ไม่รู้แหละ คุณพาฉันไปตรวจเดี๋ยวนี้ คุณด้วย
ผมยินดีตรวจครับ ส่วนค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวฉันจ่ายให้ ฉันไม่เป็น
ผมก็ไม่เป็น เห็นไหม ผมบอกแล้วว่ามันไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่ เพราะผมไม่ได้เป็น
แต่ผมเป็น ผมก็เพิ่งรู้ว่าผมเป็น
เป็นไงล่ะ สาแก่ใจแกยังไอ้ผัวชั่วแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ